สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวไร่อ้อยเช่นเคยค่ะ รายงานประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดพร้อมกันค่ะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง สำหรับโรงงานน้ำตาลเปิดหีบแล้วตอนนี้ สี่สิบสี่ แห่งนะคะ หลายพื้นที่แหล่งอ้อยมีค่าความหวานต่ำกว่า สิบ ซี ซี เอส นะคะ ก็คือหน่วยวัดค่าความหวานที่ใช้ซื้อซื้อขายอ้อยเป็น ซี ซี เอส นั่นเองนะคะ ซึ่งไม่เป็นผลดีต่อการผลิตน้ำตาลอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าต่ำกว่า สิบ ซี ซี เอส นี้มีผล ก็คือส่งผลเสียนะคะ เรามาดูสำหรับรายงานประจำวันนะคะ ซึ่งโรงงานน้ำตาลเปิดหีบอ้อยแล้ว สี่สิบสี่ แห่งจาก ห้าสิบแปด แห่งทั่วประเทศนะคะ อ้อยเข้าหีบประจำวันรวม แปดแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสิบสอง ตันค่ะ อ้อยเข้าหีบรวม ห้าล้านสองแสนแปดหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบห้า ตันนั่นเองค่ะ ค่าความหวานสะสมอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้าเจ็ด ซี ซี เอส ค่ะ สัดส่วนอ้อยสด แปดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผลผลิตน้ำตาล เจ็ดสิบหก กิโลกรัมต่อตันอ้อย แล้วก็ผลผลิตน้ำตาลที่ สิบ ซี ซี เอส จะอยู่ที่ หกสิบหก กิโลกรัมต่อตันอ้อยนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือข่าวข่าวความความคืบหน้าของโรงงานน้ำตาลที่รับอ้อยในช่วงนี้ที่มีการเปิดหีบอ้อยในช่วงนี้นะคะ ซึ่งโรงงานน้ำตาลทั้งหมดก็ สี่สิบสี่ แห่งแล้วในการเปิดในครั้งนี้ค่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับโรงงานน้ำตาลชาวไร่อ้อยทุกท่านไม่ว่าจะเป็นการตัดอ้อยสดลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หรือบางส่วนที่ยังมีการเผาอ้อยอยู่นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมและก็รับฟังค่ะ มีความคืบหน้าอะไรจะรีบมาแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยได้ทราบกันโดยเร็วค่ะ